สวัสดีค่ะ วันนี้ Bake Money จะพามาทำคุกกี้เพื่อสุขภาพ คุกกี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ทำกันง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ส่วนผสมมีแค่ สี่ อย่างเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ สองร้อย กรัม ของที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อแฟร์ดีนี้นะคะ หนึ่งถุงราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้ง แปดสิบ กรัม ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง น้ำมันรำข้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก็จะใส่ไข่ไก่ตามด้วยน้ำมันรำข้าว แล้วก็น้ำผึ้งลงไปในชามผสมค่ะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือตีให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ตรงนี้ตีแค่พอเข้ากันพอค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่เข้าไปค่ะ แล้วก็แค่ใช้ตะกร้อมือคนๆนิดหน่อยให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนไปใช้พายางค่ะ เพราะว่าถ้าใช้ตะกร้อมือส่วนผสมค่อนข้างหนืดนะคะ จะติดในตะกร้อมือ ก็ใช้พายางคนแล้วก็บี้ๆไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันนะคะ แต่ต้องสังเกตถ้าแห้งเกินไปแบบนี้นะคะ เราสามารถเติมน้ำมันรำข้าวลงไปได้อีกครึ่งถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือจนกว่าส่วนผสมจะเกาะกันจับตัวกันเป็นก้อนได้นะคะ นี่นะคะนุ้ยก็จะเติมน้ำมันรำข้าวไปอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอคนจนส่วนผสมเริ่มเข้ากันจับตัวกันเป็นก้อนได้แล้วนะคะ เราก็จะนวดต่ออีกสักนิดนึงให้จับตัวกันแน่นขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งเป็นมาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ขนาดพอประมาณไม่ใหญ่มากไปนะคะ เอามาวางเรียงกันบนถาดที่ปูด้วยแผ่นรองอบหรือกระดาษไขก็ได้นะคะ หรือใครไม่มีใช้วิธีทาน้ำมันหรือเนยก็ได้นะคะ ถ้าไม่อบในเตาอบนะคะ ไม่มีเตาอบก็สามารถอบในหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราเอามาจุ่มบนงานะคะ หรือตรงนี้ใครจะไม่ใส่งาก็ได้ค่ะ จากนั้นใช้ส้อมกดลงไปให้แบนลงไปนะคะ แล้วก็จะช่วยแต่งขอบเก็บขอบให้สวยงามให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเรากดบางทีด้านขอบจะปริๆนิดนึง แล้วก็ใช้นิ้วช่วยดันๆให้เข้ามาเป็นทรงกลมๆนะคะ เรียบร้อยพร้อมเข้าอบแล้วค่ะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่างเป็นเวลา แปด นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วปิดเตาแต่ยังไม่ต้องเอาถาดออกมานะคะ พักทิ้งไว้ในเตาต่ออีก แปด นาทีค่อยเอาออกมาค่ะ ถ้าใครไม่มีเตาอบสามารถอบในหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันได้นะคะ ตั้งอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเท่ากันนะคะ แล้วก็เวลาเท่ากันค่ะ อบเสร็จแล้วค่ะ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลย พักไว้ให้เย็นแล้วค่อยแพ็คลงถุงนะคะ มาดูเนื้อในของคุกกี้กันนะคะ ตรงนี้จะไม่เหมือนกับคุกกี้ทั่วไปนะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของแป้งสาลีค่ะ ถ้าทำขายนะคะ เราก็สามารถแพ็คใส่ถุงแก้วขนาด สามคูณหก นิ้วได้ หรือจะใส่เป็นกระปุกเป็นถุงซิปถุงซีลก็ได้นะคะ หนึ่งสูตรนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ หกสิบ บาท สามารถทำได้จำนวน ยี่สิบหกถึงสามสิบ ชิ้นขึ้นอยู่กับขนาดที่เราปั้นนะคะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ